สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกรีวิวนะครับผมวันนี้ขอมารีวิวจักรยานเด็กกันบ้าง ตัวนี้คือ HARO Shredder สิบสอง มาไปดูกัน อ่ะปกติแล้วเนี่ยผมก็จะเน้นขายจักรยานพับนะครับผมแต่ว่า ที่ร้านมันก็ยังมีจักรยานประเภทอื่นเนอะที่ร้านยังมีจักรยานเด็กนะครับผมให้เลือกหลายรุ่นอยู่นะครับผมณวันนี้มี HARO Shredder สิบสอง เข้ามาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า HARO Shredder สิบสอง ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันเจ๋งยังไงบ้างไป ไปดูกันดีกว่า มา สิบสอง คืออะไร คือล้อตัวเนี้ยมันสิบสองนิ้ว <laughs> นะครับผมล้อตัวนี้มันสิบสองนิ้วอ่ายางตัวนี้เนี่ยมันเป็นอ่ายางสิบสองคูณ สองจุดสาม ยางเบ้อเร่อเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมว่ามันจะปั่นได้ซิ่งปั่นได้เร็ว <laughs> มันออกแบบมาให้เด็กมันไม่ได้เป็นแบบเด็กเริ่มต้นนะครับผมตัวนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับน้องอายุสองขวบ ขึ้นจนถึงประมาณสักผมให้เต็มที่เลยไม่เกิน ไม่เกินห้าขวบอ่าไม่เกินห้าขวบแน่นอนสี่ขวบนิดๆนะนะครับผมอ่านะครับอ่าตัวนี้ มันมาสองสีนะอ่ะมีสีเขียวกับสีชมพูเราไปดูสีเขียวกันก่อนเดี๋ยวให้ดูสีชมพูต่อนะครับเฟรมตัวนี้นะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับผม มีไอตัวเนี่ยคือใครที่รู้จักฮาโลเนี่ยนะครับผมอ่าก็คงต้องเป็นวัยเดียวใกล้ๆกับผมเนี่ยแหละผมโตมากับจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ Haro Haro เนี่ยมันอยู่ในทุกที่นะในเรื่องหนังเรื่อง อี ที ก็มี Haro มีหลายๆที่ก็มีเป็น Haro เยอะแยะไปหมดนะครับผมไม่ใช่สิ ไอ อี ที มันคูอาฮาร่าว่าผมพูดผิดขออภัยนะครับอ่ะ แต่ว่าเราโตมากับจักรยาน Haro ตอนเด็กๆเห็น Haro แล้วผมอยากได้มากมันหล่อมากนะครับผมอ่า เห็นใครก็ปั่น Haro Haro เราปั่นแบบจักรยานตอนเด็กๆผมน่าจะได้แค่เทอร์โบนะ <laughs> จะไม่ผิดแต่พอฮาโลมันเท่มากมันหล่อมากตอนเด็กๆผมชอบมากนะครับผมอ่า และทุกวันนี้มันก็เลยกลายเป็นอ่าจักรยานที่ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นตัว จักรยานเด็กที่ผมว่ามันน่าใช้นะครับผมโดยโครงสร้างมันแข็งแรงและมันน่าจะทนทานได้ระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรต่อ ตัวนี้ระบบเบรกนะครับผมเบรกเนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะมีเบรกหน้ากับเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าเนี่ยมันก็คือเราใช้อยู่ด้านหน้าเนี่ยแหละว่าง่ายๆอ่ะดูนี่ เดี๋ยวผมโฟกัสก่อน ปึ๊บอ่ะเบรกหน้ามันก็อยู่อ่าเราใช้มือขวานะในการเบรกหน้านะตัวนี้นะอ่านะครับอ่าส่วนเบรกหลัง มันไม่มีเบรกหลังมาตรงนี้ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่า เบรกหลังเนี่ยมันจะใช้อีกระบบหนึ่งเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะ ชึบ อ่ะโทษทีนะครับ อ่ะเบรกหลังเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูอ่ะโฟกัสได้นะเบรกหลังเราจะหมุนไปอย่างนี้นี่คือเราหมุนไปด้านหน้าได้นะครับผมอ่ะปึ๊บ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 หมุนด้านหน้าฟรีขาได้ปกตินะสังเกตดูนี่ฟรีขาได้ปกติปั่นถอยหลังปึ๊บ นั่นคือเบรกทันทีนะครับเขาเรียกว่า coaster brake นะมันจะอยู่ในจักรยานอ่า เขาเรียกว่าถ้าเกิดแบบไออะไรนะถ้าเกิดแบบอ่ามิวถ้าเกิดเหมือนกับ Dahon Dahon จะอยู่ใน Mil Uno เนอะอ่าตัวนี้เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราปั่นปุ๊บมันยังฟรีขาได้ปั่นถอยหลังปุ๊บเบรกทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะใช้ระบบเบรกเขาเรียกว่าที่เป็น coaster brake อ่า coaster brake ดียังไงคือถ้าเกิดน้องเล็กมากๆเนี่ยนะครับผมการบีบเบรกลักษณะนี้เนี่ย มันจะยากมันจะแข็งอ่ากล้ามกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ตรงนี้ต้องเป็นมัดเล็กสินะอ่าสำหรับตัวกล้ามเนื้อมือเนี่ยอาจจะยังอ่อนอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะกำเบรกได้ อ่ากระชับมากนักนะครับพอมันปั่นถอยหลังและเบรกได้เนี่ยมันจะช่วยให้น้องเบรกได้ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับตัว HARO Shredder สิบสอง นี้นะครับเฟรมเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดหลักอานก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับผม ปรับได้ก็อย่างที่ผมบอกได้สี่ขวบกว่าเนี่ยสบายๆสองขวบถึงสี่ขวบกว่านะครับผมมีตัว ล้อเสริมมาให้ถ้าเกิดว่าน้องพอเริ่มคล่องแล้วก็ถอดล้อออกได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็ดูหน้าตาดูดีนะสำหรับตัว Haro จะมีตัวเหมือนกับหุ้มมันก็คือเป็นแนว บี เอ็ม เอ็กซ์ เลยครับสมัยก่อนนะครับเป็นตัวหุ้มเป็นนวมหุ้มมาให้ไม่ว่าจะเป็น stem หรือเป็นตรงบนแฮนด์ตรงนี้นะครับผม ปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์แบบว่านิ่มๆนะครับเป็นยางนี่ยางนิ่มๆนะครับจับสบายนะครับเบาะก็ใหญ่พอสมควรนิ่มด้วยนะเด็กน่าจะชอบนะครับผมอ่ะมาสองสีนะคันนี้คือสีเขียว ส่วนอีกคันหนึ่งคือสีชมพูนะครับสีชมพูจะเป็นออกสีชมพูด้านนะผมว่ามันสวยดีนะครับผมอ่าดูคลาสสิกดีนะอ่าดูแบบ เรียกว่าไงดูน่ารักอ่ะดูแบบ ชมพูแบบบานเย็นแจ๋นๆหน่อยแต่ว่ามันดูแบบลงตัวดีมันตัดกับดำแล้วมันสวยดีนะครับผมอ่าก็เนี่ยครับมันจะเป็นชมพูตัดดำแล้วก็มีด้านหน้าก็มีเหมือนกันนี่ลักษณะนี้นะครับอ่าถ้าเกิดสนใจตัวนี้เนี่ยติดต่อมาได้นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ ตะกี้แอบไปดูราคามาจำราคาไม่ได้ <laughs> ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท มีสองสีให้เลือกนะครับผม มีสีเขียวเรียกว่าสี Bad Apple <laughs> สี Bad Apple แล้วก็สีชมพูเนี่ยแหละครับผมเป็นชมพูบานเย็นชอบสีไหน ลูกชายลูกสาวมีสีให้เลือก มีสองสีเนี่ยแหละอ่าแต่ว่าสีชมพูจะให้ลูกชายปั่นก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่บ้านแล้วล่ะอ่านะครับผมว่าลูกชายหรือลูกสาวจะชอบสีไหนเป็นพิเศษนะครับผมมีมาสองสีราคา หกพันเก้าร้อย บาท เขาเรียกว่าต้องตอกย้ำความเป็นเด็กในตัวผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ไอ้ตัวนี้เนี่ย ใครที่อยู่ไอเดียวกับผมอะฮาโลน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วคาโลคูฮาร่า จี ที มันจะอยู่ใน บี เอ็ม เอ็กซ์ รุ่นสมัยเราโตมาด้วยกันนะครับผม เพราะฉะนั้นใครสนใจตัวนี้ติดต่อมาได้ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ HARO Shredder สิบสอง อ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ